สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ ฮะ เอ้าจอดทำไมจอ กินข้าวเช้านะต้องกินแล้ว นี่ ในหน้านะนี่
น้ำหน้าน้ำหน้า
ปะยางคันนี้ครับ โอ้เดี๋ยวเสร็จแล้วเหยียบหิน มาดูแมคโครก่อน
โอ้หินเต็มเละเลย
ฮะ
หินเต็มเละ
ใช่ไหม ทำไมเท่แท้แมคโครใหม่เลยบ่ ฮะ
ไม่สีเหลือง
ใครทำจอ
ซื้อมางี้
มือสองนะ โอ้เท่เท่ มีปลาไหลไหม <coughs> มีปลาไหลไหมมาร์ค ปลาไหลเยอะไหม รำหน่อยวะ น่าจะเป็นจานเสกครับโอ้ดินอะไรอย่างงี้นี่ โอ้ โคลน โอ้เท่เท่ ซันนี่ครับ โอ้ แข็งจะนับ โอ้
ใต้ตรงนั้นเนี่ยแค่มันเยอะ
ปลาไหลนะ อย่างลึกเลยเนาะ ฮะ อะไร
โอ้ลึกเนาะ
ไหน
ขึ้นไป
โอ้ขุดแข็งเข้าดีเนาะ แรงไหม จารย์เสกจารย์เสก ค่าตัวแพงไปหลายที่แล้วนี่ ค่าตัวแพงเมียเยอะ <laughs> เมียเยอะ สวัสดีครับ เมียเยอะวะ เย้หลบเมียเลยนี่ <laughs> โอ้เท่มากเลยครับ SY 1354ครับ
เห็นพวกพี่แม็กไปทางนี้เมื่อเช้า
ฮะ
พวกพี่แม็ก แท็กซี่อ่ะรถที่ขาวอ่ะ
อ๋อฝนเฟิร์นนะ ไปไหนมอแถวๆนี้แล้วพวกเขา
พวกลุงตื้ออะไรไปทางนี้
น่าจะบ้านพี่บินมั้งบ้านคนขับไมโครมั้ง นั่นแหละ อ้าวคันนี้เคยวิ่งกับเพชรทองไม่ใช่เหรอ ไมโครแกบอก
โอเคแค่โอ๊กแล้ว
อ๋อโอ้ ส่วนมากคนมีรถดำจะซื้อไมโครเองนะครับ เอาเรามาดู เจ้าซันนี่ทำงานก่อนต่อ โอ้ ออกควันเลยครับ แรงโน่ ต้องเอาดินแห้งปูพื้นครับไม่งั้นแสะกระบะ เย่เลย แล้วก็ไปเอาโคลน โอ้จารย์เสกนี่ฝีมือครับจารย์เสก ก่อนหน้านี้น่าจะขับให้ เห็นขับให้เพชรทองเจริญทรัพย์นะ แล้วก่อนที่จะขับเพชรทองน่าจะขับให้ เสียตอสครับทรัพย์เหลือดีหรือเปล่าน่าจะใช่ครับ เอาผมขอปลาไหลสักตัวนะเสก โอ้ได้แล้ว ปลาไหล โอ้ในหน้านี่ขยันครับ หากับข้าวในตัว เสื้อดำน่าจะเป็นเท่าแก่นะ โอ้ สู้ดินแข็งครับ ออกควันเลย น่าจะหยุดรับประทานอาหารเช้าหรือเปล่า ชั้นสอง ลงอีกชั้นหนึ่ง
โอ้ตะแก ยายกับปะยางไอ้บ้าง ยายตังกับปะยางไอ้บ้าง ยายตังกับปะยางไอ้บ้าง
สวัสดีครับ สุดยอดครับ น้าหยกกินข้าว
อีออยยัวเพาะแจ๊ก หรือมาคอยยัวเพาะ
มากเท่าใดมาอ้วนแท้
82แล้วนี่
เอ๊ะเสียมากลูกสองคนแล้วไม่ใช่ป่ะ
สอง
สุดยอด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ